ที่สุดก็ถูกเปิดเผย ฮุนเซนผู้นำสูงสุดของกัมพูชาเข้าควบคุมปฏิบัติการทางทหารด้วยตนเองผ่านลิงก์วิดีโอเมื่อเกิดเหตุลอบใช้ยุทธศาสตร์สายฟ้าแลบ รถถังโดรนและหน่วยรบพิเศษทะลวงชายแดนไทยโดยไม่ให้เตรียมตัวผู้ชมทั่วโลกถูกกระชากความสนใจเมื่อข่าวนี้เล็ดลอดออกมาในช่วงปลายเดือนกรกฎาคม 2025 ฉากหลังของความขัดแย้ง ความตึงเครียดเริ่มจากกรณีชายแดนย่านวัดตาเมือนทม ตามูอันทอม ซึ่งมีการพูดกันว่ากัมพูชายิง BM-21 Rocket System ใส่โรงพยาบาลและปั๊มน้ำมันไทยในจังหวัดศรีสะเกษโดยไม่แจ้งเตือนล่วงหน้ามีผู้เสียชีวิตในหมู่พลเรือนอย่างน้อย 82 คนรวมถึงเด็กและผู้หญิง ภายหลังไทยตอบโต้ด้วยการโจมตีทางอากาศโดยใช้ F-16 เป้าหมายตำแหน่งยิงของกัมพูชา สถานการณ์เข้าสู่โหมดสงครามเต็มรูปแบบ ฮุนเซน vs ฮุนมาเนตเมื่ออดีตผู้นำเป็นเบื้องหลังยุทธศาสตร์ แม้ในเวลานั้นฮุนมาเนตเป็นนายกอย่างเป็นทางการแต่โพสต์จากสื่อกัมพูชาระบุว่าฮุนเซน อดีตนายกรัฐมนตรี ปัจจุบันเป็นประธานวุฒิสภา เป็นผู้กำกับยุทธศาสตร์โดยตรงผ่านวิดีโอสตรีมไม่ได้เดินทางไปชายแดนเอง เขาประสานหน่วย BHQ Bodyguard Headquarters ซึ่งเป็นหน่วยรบเฉพาะกิจของเขาเองพร้อมอาวุธหนักที่ได้รับจากจีนอยู่ในแนวหน้า border zone ภาพสนามจริง รถถัง โดรน หน่วยรบพิเศษ รายงานข่าวระบุว่ากองกำลังกัมพูชาเคลื่อนรถถังเข้าประชิดชายแดนไทยขณะที่โดรนสำรวจและโจมตีเป้าหมายสำคัญมีหน่วยรบพิเศษซึ่งอาจเป็นสมาชิกของ BHQ บุกแฝงในพื้นที่ควบคู่กับการยิง BM-21 ใส่ฐานทัพไทยโดยตรง ไทยตอบโต้ด้วยการส่งกำลัง F-16 น้ำหนักเบาเข้าสกัดพร้อมด้วยกระสุนปืนใหญ่และการโจมตีเป้าหมายเฉพาะที่ทำลายรถถังและตำแหน่งยิงของกัมพูชา ความสูญเสียของประชาชน ประชาชนมากกว่า 100 000 200 000 คนต้องอพยพออกจากพื้นที่ชายแดนทั้งสองฝั่ง ในไทยมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 10-14 คนรวมทั้งเด็กและสตรีผู้พลัดถิ่นเล่าว่าถูกโจมตีในขณะที่กำลังหลบหนีบางคนถูกยิงใส่รถโรงพยาบาลหรือปั๊มน้ำมัน วิเคราะห์ทางการเมือง ปมดราม่าในครอบครัวการเมือง สถานการณ์สะท้อนความขัดแย้งระหว่างระบอบการเมืองของครอบครัว ชินวัตรในไทยและฮุนในกัมพูชา จุดชนวนหนึ่งคือการรั่วของสายโทรศัพท์ลับ Leak Call เมื่อเดือนมิถุนายนระหว่างพัฒนาปั้นองค์รัฐบาลไทยและฮุนเซน ซึ่งทำให้เกิดโศกนาฏการเมืองในไทยจนถึงการพักจากตำแหน่ง อดีตนายกทักษิณกล่าวหาว่าฮุนเซนเป็นผู้สั่งโจมตีล่วงหน้า First Strike ซึ่งทำให้ไทยมีสิทธิตอบโต้ตามกฎหมายระหว่างประเทศ นักวิเคราะห์ชี้ว่าเหตุการณ์ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องดินแดน แต่เป็นเรื่องความภักดีทางการเมืองการรักษาภาพลักษณ์และแรงกดดันภายในประเทศทั้งสอง ประเด็นโลกร่วม ใครกดดันใคร สหรัฐโดยโดนัลด์ทรัมป์ออกมาเรียกร้องให้หยุดยิงทันที พร้อมยกเรื่องการค้าระหว่างประเทศเข้ามาเชื่อมโยงกับนโยบายสงคราม ในขณะเดียวกันสหประชาชาติอาเซียนและจีนแสดงความกังวลและรณรงค์ให้เปิดการเจรจาหยุดยิงอย่างรวดเร็ว ฝ่ายกัมพูชาเรียกร้องให้ไทยรับผิดชอบต่อการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศ ในขณะที่ไทยตั้งข้อสงสัยในความจริงใจของกัมพูชาในการเข้าสู่การเจรจา จุดพลิกผัน รัฐบาลและการเจรจาสันติภาพ ในวันที่ 27-28 กรกฎาคม 2025 ทั้งสองฝ่ายได้ตกลงเข้าร่วมเจรจาหยุดยิงณประเทศมาเลเซีย โดยมีนายกรัฐมนตรีมาเลเซียอันวาอิบราฮิมเป็นผู้กลาง แม้จะมีประกาศ ceasefire ทันทีและไม่มีเงื่อนไข จากกัมพูชาแต่ไทยแสดงท่าทีระมัดระวังและเรียกร้องความจริงใจก่อนเข้าร่วมการเจรจา จนถึงเวลานี้การต่อสู้ยังดำเนินต่อไปในพื้นที่หลายแห่งยังไม่มีกำหนดการสิ้นสุดสงครามอย่างแน่นอน สรุปเปิดโปงความจริง ฮุนเซนเป็นผู้ที่ควบคุมยุทธศาสตร์ทางทหารจากเบื้องหลังผ่านหน่วย BHQ และอาวุธหนัก ปฏิบัติการสายฟ้าแลบในเขตชายแดนไทยเกิดจริงในวันที่ 24 ถึง 25 กรกฎาคม 2025 กลยุทธ์ของพลเรือนได้รับผลจากการโจมตีโดยไม่ได้แจ้งล่วงหน้า การเมืองในประเทศทั้งสองได้ผูกโยงกับความรุนแรงทางทหาร กระบวนการเจรจายังคงดำเนินอยู่ภายใต้แรงกดดันของนานาชาติ ปิดท้ายเชิญชวน